สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ไปเจอรถ Toyota สามห่วงนะครับ เป็นเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ก็คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ช่วงล่าง นิ่มนะครับ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าครบนะครับ ภาษีปี หกสี่ นะครับ วิ่งไกลสบายเลยครับ รถถูกมากเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดู รายละเอียดกันต่อนะครับ
หนึ่งคันนะครับผม Toyota สามห่วงนะครับ ทนหายห่วงนะครับผม เครื่อง สี่ เอ ยี่สิบ วาล์วนะครับผมเกียร์ออโต้น้ำมันล้วน กระจกภายในไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับเพราะมาพร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับผมคันนี้รถเจ้าของเป็นคุณป้าผู้หญิงนะครับผมขับใช้งานอยู่ประจำนะครับผมนี่นะครับขับจับจากแถวสุขุมวิท ห้าสิบ มุ่งหน้าสู่พุทธมณฑลสาย สาม ระยะทางมากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ ใครหาอยู่นะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมอายุคาจัดให้ใช้งานกันอีกแล้วนะครับผมชื่อนี้การันตีอยู่แล้วนะครับผมใครหาอยู่นะครับผมกำเงินรอเลยถึงบ้านลงขายให้แน่นอนนะครับผมนี่นะครับให้วิดีโอมันเล่าภาพแล้วกันนะครับผมนี่นะครับ คุ้มมากนะครับผม นี่ครับผม ขอบคุณครับ
ก็จากที่คลิปนะครับ ก็มีการใช้งานอยู่นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วรถก็สวยด้วย ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็รีบๆไปหน่อยนะครับ ก่อนที่รถจะไม่อยู่ <laughs> ถ้าเป็นผมไม่มีรถ ก็น่าซื้อเหมือนกันนะฮะ ราคาแค่นี้ก็เก่ง โตโยต้าก็ทนทนทนด้วยนะครับ ใช้สบายน้ำมันล้วนไม่มีแก๊ส ก็ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ